สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาดูห้องพักลูกเรือสำราญนะครับสำหรับบัตรอันนี้เขาจะเรียกว่าบัตร Laminex นะครับผมหรือบัตรประจำตัวของเราใช้เป็นคีย์การ์ดเปิดห้องก็ได้ ก็ห้องผมก็จะรกนิดนึงนะครับผมอยู่สไตล์แบบชายฉกรรจ์ <laughs> สำหรับห้องพักจะอยู่ได้แค่สองคนนะครับผมก็จะเป็นสไตล์แบบห้องพักมหาลัยอะไรประมาณนี้ เตียงชั้นบนจะเป็นของ roommate ของผมนะครับผมผมก็พักอยู่ชั้นล่าง ที่นอนก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ถามว่าเตียงนอนนุ่มไหมก็นุ่มดูดวิญญาณเลยแหละครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนถัดไปกันเลยครับผมว่าในห้องมีอะไรบ้าง
มีทีวีหนึ่งเครื่องนะครับผมแล้วก็มีโทรศัพท์เอาจริงๆผมก็ไม่เคยเปิดดูหรอก
ถึงจินตนาการนะครับผมถ้าเราไปทำงานสายหรือว่าเราตื่นไม่ทันอย่างนี้ไม่ต้องห่วงนะครับผมมีคนโทรปลุกแน่นอนก็จะเป็นเจ้านายเราเอง หรือเรามีเหตุฉุกเฉินแล้วก็สามารถโทรหาคนอื่นได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น item ลับของผมเองที่ผมเตรียมมาจากบ้านน้ำพริกแมงดา นี่ก็จะเป็นกระเป๋าเดินทางที่เก็บไว้ข้างล่าง เรามาดูในส่วนถัดไปกันเลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นซิงค์ล้างหน้าแล้วก็มีกระจกนี่เซฮายนิดนึง แต่ส่วนใหญ่ล็อกเกอร์นี้ผมก็จะใช้เก็บพวกแป้งพวกสบู่ยาสีฟันอะไรของใช้ส่วนตัว ข้างๆนี้ก็จะเป็นของ roommate ผมเอง ส่วนด้านล่างนี้ก็จะเป็นล็อกเกอร์เป็นที่เก็บของอีกที่หนึ่งก็จะใช้เก็บพวกถุงขยะพวกทิชชู่ ในส่วนถัดไปก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะครับผมก็ใหญ่พอสมควรนะครับ แน่นอนนะครับ ผมก็ต้องมีlife jacket อยู่ข้างบน อันนี้ก็เป็นกระเป๋าของผมเองนะครับผม ผมเตรียมมาสองกระเป๋านะครับ กระเป๋าหนึ่งเป็นกระเป๋าเสื้อผ้าส่วนกระเป๋านี้ก็เป็นกระเป๋าของกินผมเองอัดมาม่าและปลากระป๋องมาเต็ม เดี๋ยวเรามาเปิดดูข้างในกันเลยครับ ผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็ข้างบนก็เป็นชั้นเก็บของ เสื้อผ้าที่เตรียมมาก็ไม่ค่อยได้ใส่เท่าไหร่นะครับผมส่วนใหญ่ก็ใส่แต่ชุดทำงานก็จะรกนิดนึงนะครับ รีบปิดดีกว่า เดี๋ยวเรามาดูในส่วนห้องน้ำกันนะครับ ผมแน่นอนแล้วครับ ห้องน้ำที่นี่จะเป็นห้องน้ำแชร์นะครับ จะแชร์กับห้องข้างๆเอง เราก็สามารถล็อกข้างนอกได้ เวลาที่เราไม่อยู่ห้องเราก็ล็อกไว้เผื่อห้องข้างเดินทะลุมาหาห้องเรา พอเปิดเข้ามาก็จะเป็นห้องน้ำแชร์นะครับ ผมเข้ามาแล้วก็สามารถล็อกประตูของห้องข้างๆได้ ไม่งั้นเขาก็จะเปิดมาจ๊ะเอ๋เราพอดี ก็มีราวแขวนผ้าให้ นี่ก็จะเป็นฝักบัว มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยนะครับผม นี่ก็จะเป็นม่านกั้นก็รูดม่านปิดเวลาเราจะอาบน้ำ แต่สิ่งที่ผมไม่ชอบห้องน้ำที่นี่ก็คือเวลาเรากดชักโครกมันจะเสียงดังมาก บางทีห้องข้างหรือ roommate แล้วเข้าห้องน้ำอย่างเงี้ยกดชักโครกแต่ละทีแบบผมนอนอยู่ดีๆก็แบบสะดุ้งขึ้นมาทันทีเลย ที่เห็นนี้ก็จะเป็นแอร์ที่ปรับอากาศนะครับผมเราก็สามารถปิดแล้วก็เปิดได้ แต่ข้อเสียของที่นี่คือเขาจะไม่มีฮีเตอร์ให้นะครับ ก็จะมีสัญญาณไฟไหม้แล้วก็ลำโพงเผื่อเขาประกาศอะไร คือเสียงดังมากเลยเวลานอนอยู่ก็ตื่นทันทีเลย ก็ห้องพักลูกเรือสำราญก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ส่วนเรือที่ผมทำอยู่ก็คือเรือ Ruby Princess นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและให้กำลังใจ ชีวิตลูกเรือสำราญจะเป็นยังไง ถ้าผมว่างผมก็จะพยายามทำคลิปให้ทุกคนได้ดูเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ